นำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเพื่อปฏิบัติมีความรู้สึกว่าชุ่มเย็นในใจ แต่ถ้านำเครื่องรางของขลังมาแล้วเร่าร้อน เห็นไหมล่ะ ไม่มีอะไรที่บอกว่าเป็น สาระแก่นสาร พระ มาแขวนคอก็เท่านั้นถ้าเราไม่ทำดีก็ไม่เกิดสิ่งที่ดีขึ้นมา เอาพระแขวนคออยู่ไปทำชั่ว มันก็ไม่มีประโยชน์อีก เออถ้าพระแขวนคอแล้วมาสร้างคุณงามความดีลึกถึงพ่อแม่ครูอาจารย์เออก็ยังเป็นบุญอยู่ แต่นี่มันไม่เป็นอย่างนั้น มันเป็นการค้ากันที่ครับว่าเห็นไหมล่ะ รุ่นนี้เท่าไหร่รุ่นนี้เท่านั้น พันเท่านี้หมื่นเท่านี้แสน เป็นล้านก็มีหลายล้านก็มีวะ ก็เห็นแต่คนนั้นตายอยู่วะ เห็นไหมก็ไม่เห็นว่าใครจะรอด ก่อนที่พวกผมจะตายนี่หลวงปู่ก็จะสร้างคุณงามความดีให้มากที่สุด ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ผมไม่คิดว่าเครื่องรางของขลังจะนำพาพวกผมไปสถานที่ที่ดี คติที่ดีคติที่งาม เห็นไหมล่ะ อุบาสกอุบาสิกาเขาเขายังมีธรรมคลองใจอยู่นะ ดีพวกเราไม่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยพระเรานี่รุ่นนี้เท่านั้นตอนนี้บาททำขึ้นอุ้ยนั่นนั่น ลาภสักการะไหลมาตีมาวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งใครขายได้ก็ได้มากขึ้น เจริญรุ่งเรืองในการอยู่การกินเงินทองไม่อดไม่ใช้เอ้ยไม่อดไม่อยาก แต่หาก รู้หรือไม่ว่าพวกเธอทำลายศาสนา เวลาตายแล้ว ก็ไม่ทราบว่าจะไปจมอยู่ในนรกขุมไหน ก็พวกเธอไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์นี่ ไม่รู้เรื่องนรก ไม่รู้เรื่องบุญไม่รู้เรื่องบาปดิรู้แต่ว่านี่คือ ตัวที่จะได้ ขายเครื่องรางของขลังรุ่นนี้เปิดราคาให้สูงขึ้น ก็เหมือนจตุคามรามปามนั่นแหละ ผลสุดท้ายก็จมก็เห็นแต่ตายทุกคนฮะใครรอดอ่ะ ถ้าสิ่งนี้เลิศสิ่งนี้ประเสริฐพระพุทธเจ้าที่สร้างให้พวกเราแล้ว เนี่ย สิ่งที่ตายไม่เป็นก็คือธรรมะ พ่อแม่ครูอาจารย์รูปนี้สอนธรรมะท่านล่วงไปตายไปตามกาลเวลาแต่ธรรมะไม่ตาย ผู้ที่อยู่ก็บอกต่อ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 กันไปเรื่อยๆชั่วลูกชั่วหลาน ชั่วกาลนาน ถ้าพวกเราไม่ทิ้งเสียซึ่งธรรมะ ต่อชั่วลูกชั่วหลานต่อกันไปต่อกันไป นั่นน่ะตัวนี้ชุดนี้ตายไปชุดหลังต่อไปชุดหลังตายไปชุดหน้าต่อไปเรื่อยๆอันนี้ตายไม่เป็น ถ้าเรา สามารถ ที่จะรักษาไว้ได้ ก็จะเพื่อ ลูกเครื่องลูกไอ้ไอ้ชั่วลูกชั่วหลานของพวกเรา สร้างคุณงามความดีต่อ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 กันไป นั่นเป็นอย่างนั้นแต่เครื่องรางของขลังล่ะ มีประโยชน์อะไรสอนคนได้ไหมล่ะ หลวงปู่ก็จะถามเลยเห็นไหมลูกเขา สอนคนไม่ได้นะหลวงปู่ว่า ผมไม่เห็นว่าจะสอนใครเลยว่า ลูกลองคิดดูดิ พวกคนชั่วเอาไป ก็พาเครื่องรางของขลังไปทำชั่วไปปล้นไปจี้ คนดี ได้เครื่องรางของขลังมาก็เอามากราบมาไหว้ มาตั้งมา ไอ้สวดมนต์ไหว้พระ ก็ไม่เห็นว่าเครื่องรางของขลังสอนว่า เมื่อเธอทำดีแล้วเธอก็ทำไอ้เมื่อเธอตั้งคุณงามความดีแล้วเธอดีต่อๆไปนะ ไม่เห็นเครื่องรางของขลังไปบอกคนชั่วว่าเฮ้ยอย่าเอาเราไปนะ นะเราไม่ไปทำชั่วกับพวกเธอนะก็ไม่เห็นว่า ท่านพูดนะ มันก็เป็นจริงเหมือนลูกหลานก็พูดจริง <laughs> เราเข้าใจไหม ว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ คนชั่วเอาไปสร้างความชั่วเครื่องรางของขลังที่พวกเรายึดมั่นถือมั่นก็เป็นเพียงวัสดุ ที่เรามายึดมาถือ เป็นบุญหรือเป็นบาป ก็แล้วแต่จิตใจของบุคคลคนนั้น ถ้ายึดถ้าถือล่ะ สมมติว่าคนดียึดถือเครื่องรางของขลัง เวลาตายแล้วนึกถึงเครื่องรางของขลังล่ะ จิตก็จะยึดบั้นปลายสุดท้ายมาอยู่ในเครื่องรางของขลังเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ สร้างศาลายังไม่เสร็จก็มายึดศาลา บั้นปลายสุดท้ายไง เมื่อจิตมันไม่สามารถออกไปได้มันเป็นอย่างนี้ ไม่สามารถที่จะน้อมใจขึ้นสู่คติที่ดีที่ไปสู่คติภูมิ ไม่คือไม่สามารถที่จะน้อมจิตขึ้นสู่เทวโลก เขาเป็นเทพพระบุตรเทพธิดาชั้นนั้นชั้นนี้คือไปไม่เป็นอ่ะ ทางโบสถ์ทางศาลาโอ้ระลึกถึงศาลาระลึกถึงโบสถ์ทางยังไม่เสร็จเนาะ เวลาตายจิตก็มายึดอยู่จุดนั้น มานั่งเฝ้าศาลา นั่งเฝ้ากุฏิวิหาร นั่งเฝ้าสิ่งของต่างๆที่ทำไว้ แต่ก็อิ่ม มีบุญอยู่แต่ ไม่เอาบุญนั้นใช้ให้เป็นประโยชน์ในภพภูมิอื่นที่เป็นคติที่สมบูรณ์ก็เป็นวิญญาณที่เร่ร่อนด้วยการยึดมั่นถือมั่น